เจนุสตับเราตอนอเจนีสหนับถอยหลังแต่เปล่าเปออีสูตนอกจาเหนียปลอยไปหลังนอกจากยังสุดสุดยังจะวิดีโอนอกจากหลักเหตุจะเปมูสิรูเมสเซนเจอร์นยะลูเมสเซนเจอร์แต่นายะใครแต่อยู่สิลิจานในที่ริปอดภพยนยะเทียะอ่ามฟังชันเอเกศสีลับนยะแต่อยู่สิลิจานน่ะนะเจีช่วยเราไมใช้ตะรีตต่อด้วยเนี่ยเตอบมันจะรู้แอปแอปเมสเซนเจอร์นะ จะทำเน็ตเตาะเขาหมูชอลินอลนะอย่าเนหมูตอสองคอยเป๊ะจ้ำชนอนนะยาเป๊ะจ้ำล้วสีที่มเตตูรู้นะอย่าเนี้อตาะเป็นเป็นอาชีเป uh ็นรู้เอ่อหูโปรไฟล์นะอย่าจะเนตเตาะจอตอนนี้ตาะเราสกนอเนื้อย่ามั่วอีจอมาเนื้อเนื้อชีจอเนื้อตั้งชิมาเน็ตเตาะมันจะลุกเครื่องไงฟันเฟืองนน่ะเนื้รู้ไอ้เครื่องไงตั้งคันเนาะตอนนี้เตาะจอจะตาะเข้าไปอยา ต่อข้าตอนไปจะเนี่ยเรอหน้าเดี๋ยอยู่หน้าโปรไฟล์น้อจะได้เลื่อนเราจห่อก้าหอน้อยอย่างจะเนี่เราเลือกขอให้เตียความเป็นส่วนตัวนั่นเอย่าความเป็นส่วนตัวยันเน็ตจอยว่าเป็นภาษาอังกฤษวอเลชีแต่เป็นรูหรืออย่าเนั่อย่าจะเนี่ใช้รูโลโก้ต่อหองเต็นน่ะรูเอได้หูบต่อหองเต็นแต่นะก็ไอนยงอยากกูดีน้อยจะต่อละจะเนี่ต่อเข้าไปขนาดอย่า ต่อเข้าไปเนาะจะขั้นตอนที่อี้ใช่เปลาในหม่งกวาดเดี๋ต่ในรู้ไอ้ messenger เนาะหนึ่งปัวปอดไผนะนี่ยหนึ่งปัว่ารังตื่นเขาเนาะเน่สีบอกอยู่เอาอยู่เอ่อเป้าให้เตียนตื่นในรังตื่นจะเจอจ่าตั้เชียจะอยู่ชีเป้านะอย่าจเราถ้าหลักเขาหล่อสอดแนมหลักเขาหล่อนทอยู่อ่าใช้ข้อมูลขังอย่างเช่นเดียน้องเนต่อรถสขน้อย่อให้เตียนหนึ่งยงเอียะเอ่อกุณรู้เนาะขนาดยาดดูรู้หรือเนาะซื้อชีมอชีเนาะเนย่ย รูนอจะอยู่รูเหนือเตียการเข้าสู่ระบบนี้เนาะเจะอยู่รูเสียอย่างเจะรูนออยู่จะตัวอย่างมัดลืบตอนเต่าเนาะเนี่ยต่อมนอหนึ่งจะชิปอาขลึบอย่างเต่าล้ตะชิมายอเตียมอดหรือรั่วเนี่ยชิบเอาเนี่ยจะเน่เต่ามูลินเนาะจะเน่เลื่อนตะหก้านเนาะจะเนี่ยมวยคอหายเตียลบเอ่อเต่าเนื้อตัวท่าจันเต่านะเนี่ยเจเนี่ยมาลบเต่าก่อนหนึ่งชัวรีอยู่รูเต่าซื้อเราชิเตเน่ชัวร์เจลี่ยใหญ่อยู่สาขายหนาะนะ เจ๊ขนอจะย้ายข้าวปั้นไผ่ตัวยู่เจ๊ตาเล่นแต่เจเนีรอดัวสอตูเครื่องใหม่ลูกศรชมน้อยอะตระกาถอนตระกาถอนตระกาเราลินเนาะเจเในมูจอนแต่ขอให้เตียการนาส่งข้อความนั่นน่ะเนี่การนาส่งข้อความเจเนีต่อเข้าไปต่อเข้าไปช่องนอเลื่อนตระกาขอนอเนา่ยเราตนครตียคนอื่นบนเฟซบุ o กนั่นนเนา่ยเนีเต่าตัวขอนอ เจย่อคอยก้าโฉบต้อนนายน่ยะก้าส่งคำขอส่งข้อความนยายน่ะจะใช้เต้าห้เตียเอีย้ยเราจอยจิตตัวเพื่อนเราอยู่เราเรายัางตัวอย่างซาต่อข้อความเราอยู่เอี้ยในตึกใครซาไปย่าหมู่ต่อแตอ่ข้อความในเฟซบุ๊กแต่นนายน่ะเลียกุมมาริมัสาทิศเนาะตอนนี้ใช้นายน่ะอย่าเตียอยู่เปิดขอโฉบต้อนเจียนะอย่าหนึ่งจงริจ่านายน่ะในข้ามันดนต่อเนาะสมมติแต่กุมมูลเทยตัวห,หนึ่งหนึ่งเทากุจิตตัวเพื่อนโอเคนายน่ะเ,เอ๊ อ่าอี่ตัวน้องนะยกลุมวัดสมุูรเสนะตัวน้องมากุชิปะเจนตะตขอน้องเจเนียต่อตะเขาเตียส่งข้อความนอนนะยา่คำขอส่งข้อความนอนจเนียตะดเขอต่อเราอยู่ส่งข้อความตาชชี่เจเตียก็รอจอขอแต่ไม่รับคำขอนอนนะยังไม่รับคำขอนอนนะยาเจนยตจิตเตอรขาต่อเราหรือตัวส่งข้อความเพื่อป้องกันรลจาขานอะเพื่อป้องกันไอเตียเตตัวเหนือหนือจิตเตเพื่อนเราอยู่ตาชีมาหนึอาซาเตลิงวะอูนอเป็นลิงชิจงนะ ตอยู่เ no จหน no. ึ่งซาตัต no. ่อตัวรอยู่ตะชิมารอยู่ปิดเขานอนหล่อยเจเนีย <Highway> ชิมอคหอยซาตัวรอยูหล่ะเจคขาให้เขาปลอดภัยแนะนําก่อนแน่ปิดเนานะเจท่อนแนปิดตายเขานานหล่อยนะอยากเจกิริตาลอนนอซื้อขอที่เป้นะอยากเดอร์วิดีโอเนาะเจคือลิ้นเ่็ก้เข้ามาจอรู้แอปเมสเซนเจอร์นะดัวเดอร์นอจีชาโนสมมุติแต่แน่เดี๋ยวมูงเราจอยแน่แชทแน่ชี้แชทนะอย่ากชี้ลิ้นชี้ตอบกัดชี้ตอบไอเหาเตะอยาชอนเด็ของน้องนะอย่าก ใ้ชอดนามัวก er ่อนหนึ er ่งชอบมัวชอบข่ประวัติเจียนะหย่ออิเลีชอนหนึ่งมันหรืออิเล้อนหงหรือหรือต่อย่ารียกอยูชิตอหรือนะเทีาหนึ่งหรือต่อเนาามันหึงหรือต่อหรังเทาหรือต่ออยู่ท้าสีเนาะนะจะอย่จงหังรอคอยอยู่ัวดอต่คอมันจะรับนะอย่าแตชิมาข้นนอมาชิแนะนํามันรคอยช่วยงอ่ะเจถนอเจะแน่สาเน่สายเศร้าจะข้อความลับนอนท้องแ้ตือจะเน่จิตต่อมันรอตัวเดิมตแต่นอนะย่อกูอยตัวย่างม้อยเศร้าใจตุนแต่นอนตัวนสานะอย่ การสนทนณาลับเหมือนในรองริจ่านะเอเดจากนก้นเวียเต่มดโตุนเนาะเต่ามดโตตุ่นนอลน่เจ็ดนเด็องเดนนอนะอย่างนี้หมอคออย่างมู่าอย่านคอเจ็ดเต่าโรู้ไอ้หูตีนอเราเต่าเฮ้คอจะเนี้เต่าต่อเคียงขันน้องเราเต่าน่อย่างเราฉีดต่อรูปโปรไฟล์แล้วยัเต่าจุ่งจ่ายอย่างอย่างเก่าซื้อจะกุลเลือกเข้ากุลต่อไปต่อเข้าไปนะอย่างลีโน่จะเนี่ยต่าน้าเอโปรไฟล์เด๋อลองลิโน่จะเนี่ยเลื่อนเราต่อหก้าหัวเนาะจะเนี่ยนมด่อคอให้เตี้ย การไปที่การสนทนารับนอนนะอยากนี่ไปตรวขเนาะไปที่สนทนารับเจนี่จเตอหน้าไอเฉดเราดูเชียนะอยาเตะอยู่ชฉยๆแต่จาติเตะอย่างเตะเนี่ยเราจอหน้านอนนะอย่ากนึงชีมว่าขอไม่รู้มองยัดตือนอนนะยั็นเราเตะรู้ว่าชีมว่ารู้มองอย่า็รู้นอนนะเงียบตรวจขณ์เนาะเจนี่ยหมวแมวสายเขาข้อความแม่เมนอนัวหลัจพทซ้ายเขาข้อความประมาณนี้นอนัวหลัพนะอย่ากเจเนี่ยเป๋ารู้หน้าต่างนอนเราดูเชีย นี่ยมัวรู้สนอชื่อชืตลอนะอย่างขอนอมาเนี่ยจีหรือไรอ่ะตัชิมาต่อไปนี่ยเจไปตั้งค่าก่อนหนึ่งหรือเตานะอย่าอย่าเตล้องตัวลุ้ยเัาชิมมอรู้มองอยากกูหายนัดตกขอนอเนี่ยเจเนี่ยมูเต่าตัวรวยกูหายสนอเต่าลินาะเจเนี่ยเตาลอตัวนั้นเนาะด้วยเจเนี <X efecto> ่ยการเลื่อนตัวหว่าของนอะนี่ยเจเนี่ยมวยเขาหายเตี้ย ิที่ข้อหายตียอ่าข้อความที่จะหายไปนั่นแหละข้อความที่จะหายไปเนาะจะนี่หมุตเติลเราขอนอขอนอเฉืงปิดในปะขอนอเฉื่งปิดจะนี่หมุลเลือกเรานี่ยอย่าสมมุตเติลในซาก่ไกเปชวีหนึ่งปล้อหนึ่งปล้อมหมูนะขอปล้อเดินนอมาปล้อต่อหลังเทียบปล้อต่ออยู่ด้วเชือกออขอปล่อยอย่างก็หนึ่งเป็นการที่ว่าอยู่ถ้าตาเจตตาหมูนั่นแหละหนึ่งฉีมัวย่ออวันอนต่อหรือตุลเชิร์ใช้จีปอนั่นแหละ เนต่าเราจกข้านจะเจน่เลือกเตนในจอข้อความนั้นเนี่ยสาปูย่อเป็นเชวีเราสีเป็นเชินูบ่แต่นอนหนึ่งมอยอเดชับไหลนู้เสียเจแต่นอนสมมติแต่กูกูเลือกหวอเชวีเนี่ยเพื่อก่ากูไอ้ยกตัวอย่างตัวนีป่อเต่านั่นเนี่ยเลือกว่าชวีลีเนาะเจจิริมุตอสตุลุปสอนชาวน้อยแต่กัดถอนต่ตัต่อด้วยนเนี่ยเต้นแต่นอนนั่นี่ยแต่กัดถอนต่าตัวต่อตนด้วยเจแต่จันนอหนึ่งไล่นั่นเนี่ยของน้องหนึ่งอยากเคลียร์ เจ็ดเท่านอไล่หลัจะดเนี่ยฉีฉีซ่าเข้าความหมู่นะอย่าฉีซ่าเข้าความหมู่ซ่านนิ่งหมู่ขานอมาเหนอย่าปล่อไปต่อใกล้เลยเลยใช้ต่อเลยวรู้นะอย่าต่อกล้ตุ่ต่อใช้นะต่อกล้ตุ่ต่อใช้เจเนียปล่อหลังจากชีวีหนึ่งใช้เนาะนะอย่าซื้อซื้อซื้อเลี้ยตุ่ต่อเนื้อซ่าตัวด้วยนะอย่าซ่านนิ่งตัวนะอย่าเจนี่ตถ้าเติบเรตัวนอเจนี่นับถอยหลังเน่ยปลอเปออีสุดเนาะเจเนียบปลอไปหลักเนาะนะยาเจ็ดเนี่ยเข้าความเหนียบปลอลินงหมู มูตอลีเขาเวลาเนตตังนะเจรตือเราชอบใช้ดัวร์จิปอปนะอยากเขานอยยี่คออยี่รตือสาสนทนารับบอกลิจานเด้อเจกุเขารจอลิ่นอสึยังมอดด์จีเนส่าฮอนุสาเปาหรือยาเนาะเจโนตัวเขาการคอมเมนต์เขาเนาะกูมาลีรอเตนตัวเขาการเขาเนาะ